ນີ້ ປັດເອົາມາແຕ່ບ້ານນະ ມາແຕ່ສວນ.
ນີ້ໝາກບ້ານ ນີ້ປູ ນ້ຳປູ ນີ້ປາ.
ແຕ່ປັດກໍໄດ້ດຶງຖິ້ມ ເພາະວ່າມັນຮົກ ມັນງຳເງົາຢາງທຸກຄົນເອີຍ.
ບາຍບາຍ ລູກແກ້ວ.
ເອວ ເອວ ເອວ.
ນີ້ກິນອ້າຍກໍວ່າ
ເອັນເພນີ້ສະມາດກາໂອ ໂອເຊ.
ອີເຫັນອີຫັນໄດ້.
ເອົາມາປຸງເຄື່ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຄ້າງທີດຽວເລີຍນະ. ດຽວມາລົງໝໍ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ວ້າ ເດືອດແຮງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ສີສັນໜ້າຕາເປັນຕາທານ ເປັນຕາກິນແຮງທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວສະປັດຊິໄດ້ມາປຸງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ປັດກໍອອກໄປນອນໄຮ່ນະມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາເຄື່ອງອອກອັນໄປນອນໄຮ່ ຖ່າຍໄປນະ. ດຽວສະປັດນະຂີ່ລົດຈັກໄປ ມີເຫັນ ເຫັນໄວ້ຢູ່ພຸ້ນນະ. ນີ້ ໄກ່ສະປັດກໍຍຸບລຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາໄປປ່ອຍຕາໄຮ່ນະ. ເມື່ອວານນີ້ສະປັດໄປໄດ້ອອກກໍເລີຍຂັງໄວ້ກ່ອນນະ. ມັນເຕັງໄກ່ໄດ້ລະ ເຢະອີ່ພວກໄກ່ນະ. ວ້າວ
ເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ດຽວວ່າຊິຄ່ຳກໍນ້ອງສົມປອງເພິ່ນໃຫ້ຂີ່ລົດໄຖໄປ. ດຽວສະປັດໃຫ້ຂີ່ລົດຈັກໄປກ່ອນນະ. ດຽວເຮົາໄປໄຮ່ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່ານີ້ກໍສາຍເຕີບແລ້ວນະ. ເຮົາຂີ່ລົດຈັກໄປ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຮອດນານະ. ດຽວສະປັດກໍຊິໄດ້ເອົາໄກ່ໄປປ່ອຍກ່ອນນະ. ພໍດີຢ້ານມັນຕາຍ. ທຸກຄົນ ເຮົາມາປ່ອຍໄກ່ກ່ອນ ດຽວເຮົາຂັງໄວ້ກ່ອນນະ. ເຮົາຂັງຈັກມື້ໜຶ່ງເຮົາຈັ່ງປ່ອຍນະ. ດຽວເຮົາມາຂັງໄວ້ຢູ່ຄອກນີ້ກ່ອນນະ.
เพราะเราแม่ เอิ้นเฮาคันหมดแม่ เย้เย้เย้ หมดเลย
ปล่อยไก่ก่อนทุกคน
โอ้ไก่ให้มัน
แล้วก็เขาก็ ติงมันในปองมันออก เอาไข่ไข่ไข่ เอาไข่ไข่ไข่ ไก่ลาบ ไก่ลาบบ้านเฮา ตัวน้อยจัง คือเดียวสี่โตนะไก่
ได้ ได้ โอ้ได้ได้ ไป เออ ไปตรงนี้
เอาไม้มาเอาไม้มา เอาไม้มาเอาอันนั้นมาเอาไม้มาติ้ง
ไม้เต็ง เอาไม้เต็ง เออไม้เต็ง
เบิ้งอันนี้ตั้งขึ้น
อันนี้ไม้เต็ง
เอามาไม้หนักคุณอยู่นะ โอ้ทับไปได้ลูก นี่ทุกคน หลังจากสปัดปล่อยใกล้แล้วสปัดก็สิได้ปลูกมะคิดนะ เพราะว่าสปัดปลูกอันมะคิดเนี่ยนะอันทางนี้เนี่ยย่างทุกคนเลย แต่ทางพระนี้เนี่ยมันตายท้องหลายนะเพราะสปัดก็ไม่ได้ฮุดนะ ตายมันก็หลาย นี่สปัดก็สิได้เอาปลาเฮอนะ ปลาที่ต้นหน้าไปละเป็นปั่นเนื้อปูสปัดก็สิได้มาปลูกก่อน หลายคุมเต้นนะ นี่สปัดเอามาแต่บ้านนะมาแต่สวน
นี่หมาบ้าน เนี่ยปูน้ำปูเนี่ยปลา เอาเสียงมือก็
ดูใหญ่นะ มันดูน้อยนะ เดี๋ยวสปัดสิได้ปูอันละ2 เมตรทุกคน นี่ทุกคน เบ้ใหญ่ขนาดแบบ ปุแล้วก็ไม่ได้ปุมันทุกคนเอ้ย นี่ โคตรดีเลย มันดีจนสู้
ปุได้ไหม
ลุกข้างไป
ปุมันจกเดียวแล้ว ปุตัวนี้นะ อยู่ไหมเนาะเห็นแต่ลูกมัน ไปปลูกกันยังอยู่มัน
ปุหาว่ามันสิได้บ่นะ
ล้มแล้ว ด้วยไหม ตรงเหลวนี่ ไม่เชื่ออันปลูกคุณ มันไปได้ เยอะเลยไหม
ทุกคนสปัดกับปูแล้วนะ มันเป็นเบี้ยมาคิดเบี้ยใหญ่เลยทุกคนเลยสปัดกับปูเบี้ยมาคิดแล้วสปัดกับจะได้เข้าไปยันถุมเบี้ยยางนะเพราะว่านี่ก็ ฝนเริ่มย่ามฝนแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวฝนตกน้ำโซะเลยสปัดกาก็ไปสิข้ามเลยสิเฮาไปอัน ถมเบี้ยยางทุกคนเลยสปัดกับสิได้มือทิ้งก่อนนะ มันนี้เลยทุกคนเลย
แล้วบอกแม่มึงกัด แล้วบอกมึงใส่หน้าคือโฟงเลย
ตากระตุ้นล่าง
จ้าเฉยๆตายเออยาวโอ้ย
มันมีหน่วย
จะยาวก็จะมา
มัน
ให้กินให้กิน
มีลูกเทพ มันมีลูกเทพทำ มันมีน้อย เออ
แล้วก็กูไปหา
นี่กูได้ไม่มีน้อยล่ะนี่เห็นมีน้อยเห็นมีน้อย นะเราเห็นนี่นะ
คนละมียาว
เห็นนี่ กูเห็นมันมีน้อยละ
ยางนะบอกเอ้ยมือนะ
กูเห็นมันมีน้อย
คันคักไหลป้อง กูยัดทยาคิดมือมือแล้วกูไม่ยากเลยแล้ว
มือลำมาล้างเงินมือแม่ ไปบ่ายเรือเทพ บายบายเรือที่ บายบาย
จู
บายบายลูกแก้ว
เอวเอวเอว
เอิ้นอ้ายก็ว่า
เอ็นเอ็มเพนี้สมาร์ทเก้าโอโอเซ
จากสปัดการผู้มาคิดอันแล้วทุกคนเลยสปัดกสิหามาอัน ถมเบ้ยางแล้วก็ปลูกมัสลีแน่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าฝนตกละ เพราะว่ามื้อนี้นะมืดฝนตั้งแต่เช้า ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮงเติบ แต่มื้อนี้ก็มันครึ้มฝนทั้งมื้ออันแต่เช้าทุกคนเอ้ย มันมืดมันนะ ครึ้มฝนนะ อยู่ภูพู้นก็ฝนตก มืดฝนอยู่ทุกคนเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ฝนก็ตกอยู่นะ ฝนตกก็มีแฮง มียิบมียิบยิบทุกคนเอ้ย สปัดก็สิได้หามาหาปูหั้นปูนี่ทุกคนเอ้ย แล้วก็เสียหญ้าแน่ แล้วก็ฮื้อรากมันต้นแน่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าอันรากมันต้นสปัดอันนั้นปลูกแล้ว แล้วก็มันเลอหลายนะ สปัดสิได้มาถอนถิ่ม เพราะว่ามันจ่งไว้ก็มันเป็นเบอแบบนี้ทุกคนเอ้ย มันสิฮก มันสิงำเบ้มันต้นสปัดนะ สปัดสิลกถิ่มหมดนะ เฮามาฮื้ออันรากมันต้นนี่ถิ่มนะ เพราะว่ามันงำอันเบ้ยางนี่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าละอันลำมันหลายเกิน แล้วก็เส้มอันซ้ำไว้ สั้นแล้วก็มันโป่งเบอร์บ่หลายทุกคนเอ้ย ฮะ เป็นอมพุอมพุมอยู่ สปัดสิฮื้อถิ่มหมดนะ มื้อนี้แถวเหนือก็ปุ้มโป่งพุ้มพุ้มอยู่ เดี๋ยวสปัดก็สิได้อันฮื้อถิ่มทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันงำเบ้มันต้นแน่ แล้วก็งำเบ้ยางเลยทุกคนเอ้ย สิได้ฮื้อถิ่มก่อนนะ ลำมันหลายเกินก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบเขาเจ้าขอ เขาเจ้ามีมาเอาจังเถอะ สปัดก็สิได้ฮื้อถิ่ม เพราะว่าลำมันหลายเกิน แล้วก็ปะไว้ก็มันโป่งเบอร์ มันงำมันยางทุกคนเอ้ย มันงำมันต้นที่สปัดปลูกไว้นะ สปัดก็สิได้ฮื้ออันถิ่ม เพราะว่าเบอร์มันโป่งหลายนะ ลำมันต้นน่ะงามๆ นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันต้นสปัดกะปลูกแล้วนะทุกคนเอ้ย ตัวมันต้นสปัดกะปลูกแล้ว ทุกคน ลำมันต้นนี่มีแต่ลำงามๆ นะมันนะ สปัดก็สิดึงถิ่ม เพราะว่ามันฮก มันงำเงายางทุกคนเอ้ย ฮะ มันโป่งคักเนาะ พันเกี้ยวทั้งหมดเลยนี่ สปัดกะไงอันลำมันต้นแล้วกะถิ่ม แล้วกะสปัดกะเสียหญ้าแน่ทุกคน เดี๋ยวสปัดกะสิได้เลาะหา เลาะออกก็ทุกคนเอ้ย หาอยู่เฮ็ดกิน เพราะว่านี่กะเทง สปัดหิวข้าวแล้วนะ นี่เฮาสิได้ออกหาให้อยู่ให้กินกันตรงนั้นแล้วเว้ย สับปะรดก็สุกหลายเด้ โอ้ย เมื่อยเด้ สิติดทดได้กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย สปัดได้กินข้าวแห้ง สิเลยสปัดเห็นกล้วยสุกมันนะเนาะ สิเราออกก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นอมบ่ อีโพมันได้เห็นทุกคน
เคยลงกินที่อยากปะ
เดี๋ยวขออัดชื่อแล้วได้ อีเห็นอีหัน
โอ้ ทำน้ำ
จะมีแน่ผู้หญิงอยู่เออโกะ คนเกลียดสีได้สีได้
เห็นทุกคนเลย
จริงหาที่ข้างเนาะ
ฮ้อนเนาะ
ฝากโทรมาดู กะเห็นเลยบ่ มึงกินบักควายมานี่นะ
อย่าว่าโอน
กิน
เอ๊ะ แล้วกินอบเอาบ่
เรารู้มันมีกูบ่นี่
เดี๋ยวโค เดี๋ยวมันพักให้กินโค
เอาเฮาดินี่บ่ลูก เอาเฮาแม่งน่ะ ที่เริ่มชื่อเนี่ย
นี่แบ่งปลาก่อน
นี่ถุงยาง
เนื้อเห็น
เสื้อผ้ารถให้
แบ่งปลาก่อนทุกคน
กูก็เสียมันเลย แซ่บบ่พี่นา
หามันก็กินบ่มึงกินละ หืม
ปั่นปลาทุกคน อีพ่อมาเซ่
โอ้ย กินบ่
กินนั่นแหละ แกนั่นลิ้นนั่นแหละ กองดีเด้อ ลิ้นน่ะเด้อ เออ รีบข้าวแล้วเลย มันจะความแน่
ตะวิ่งคอยลาฟ้าเป็นลำ
เอาช่วงแม่มึงได้ช่วงมาอีก
น้ำปันเดียว เดี๋ยวสปาสิมาให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนะ เดี๋ยวเฮาสิมาพักอันโคอบเอาทุกคนเอ้ย
มากินนะ
โอ้ย อย่าลืมเบอร์เมื่อกี้ฮูดเนาะ เดี๋ยวสปาสิมาพักเฮ็ดกินก่อน สปาสิมาพักโคก่อน หายมามีท่านตนนั้นจะตายเนาะ บ่ได้จับได้ฮุบเนาะ ทาจีนะ ตานี่นะ ที่สวยหรือตื่นนะ
วิลล่าอย่าท่าน
มันนะทุกคนเอ้ย เห็นอม เห็นอมบ่โอน เห็นอมนี่เห็นแผง คือมีหอมจ้ะ ອັນນີ້ກະສະປັດກະຜັກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວສະປັດຊິໄປປຸງເຄື່ອງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ປຸງເຄື່ອງແລ້ວກະຊິໄດ້ອັນຄ້າງເຄື່ອງ ຊິໄປອັນປຸງເຄື່ອງແລ້ວກະຄ້າງແກງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ສະປັດຊິອົບເອົານະ. ດຽວເຮົາໄປລ້າງອັນຫົວຈິຄືມາຊື້ກ່ອນນະ. ດຽວເຮົາມາປຸງເຄື່ອງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຊິໄດ້ປຸງເຄື່ອງຄ້າງໄວ້ທີດຽວນະ. ເຈີຂ່າຕະໄຄກ່ອນ ເອົາຊິຄວ້າກໍຕ້ອງ ສະປັດຊິໄດ້ມາຕຳໝາກຂິດກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ຕຳໝາກຂິດເຊີອັນຈະໄດ້ຄ້າງທີດຽວເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ສະປັດຊິໂຄ່ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໂຄ່ເອົາກ່ອນ ແລ້ວຈະໄດ້ໃສ່ນ້ຳທີຫຼັງນະ. ໂຄ່ມັນສຸກກ່ອນ ແລ້ວສະປັດຊິໄດ້ມາຕຳໝາກຂິດ. ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາປຸງເຄື່ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຄ້າງທີດຽວເລີຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈະໄດ້ຄ້າງຂຶ້ນກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ຄ້າງໝໍ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ເອົາໂຄ້ໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ. ໂອ້ ນະ ເພາະວ່າສະປັດຍັງມັນ ດຽວເຮົາມາຄາລຸ້ນກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າສະປັດຍັງໄມ່ໄດ້ເຊີນ້ຳນະ ເຮົາໂຄ້ ເຮົາໄມ່ໄດ້ເຊີນ້ຳ. ວ້າຍ ໄໝ້ມາແລ້ວ ວ້າຍ ເຫມາລະ. ຂະໜາດສະປັດໄປໄດ້ເຊີນ້ຳໃນນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະປັດໂຄ້ຊື່ໆນີ້ນະ ໂຄດແຫ້ງເລີຍ. ນ້ຳກໍອອກ ນ້ຳເນື້ອ ນ້ຳຊີ້ນອອກທຸກຄົນເອີຍ ຈົນຢູ່ເຕັມໝໍ້ໆນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວອົບໄວ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ອົບເຫິງ ດຽວຈະໄດ້ມາຕື່ມນ້ຳນະ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເຊີເບີຜັກເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ວ່ານ້ຳມັນແຫ້ງແລ້ວບໍ່ນະ. ມີນ້ຳແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວສະປັດຊິໄດ້ມາອັນຕື່ມນ້ຳກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະສະປັດອົບມັນຈະສຸກນະ. ຕື່ມນ້ຳກໍອົບໃຫ້ນ້ຳ ດຽວຕື່ມນ້ຳມັນ ດຽວຕື່ມນ້ຳແລ້ວສະປັດຊິໄດ້ເຊີອັນເບີຜັກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເຊີຜັກໃຫ້ມັນຫອມໆກ່ອນນະ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ອົບຕໍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາລ້າງຜັກເຊີກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວປ້າຊິມາຊິມກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แซ่บ ດຽວມາເບິ່ງໝໍ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ວ້າ ເດືອດແຮງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ສີສັນໜ້າຕາເປັນຕາທານ ເປັນຕາກິນແຮງທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວສາວປັດຊິໄດ້ມາປຸງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ວ່າສາວປັດອັນເຊີຜັກກໍເຫິງເຕີບແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໜ້າຈະສຸກແລ້ວແຫຼະ. ດຽວສາວປັດຊິໄດ້ມາປຸງແກງກ່ອນນະ. ຕັກແກງກິນເຂົ້າກ່ອນ. ຫອມຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຕັກແກງກິນເຂົ້າກ່ອນ ຊິມາຕັກແກງກ່ອນນະ. ຕັກໂຄອົບເຫັນທຸກຄົນ.
ເລື່ອງ
ຕັກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄປກິນເຂົ້າ ຝົນກໍຕົກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຄເຫັນເລີຍ. ອັນນີ້ແກງໜໍ່ໄມ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແກງເຂດເລີຍ. ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງກິນຂ້າວດຽວ. ຄືຈະຫອມບໍ່ຫອມ.
ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນຂ້າວນຳກັນ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ກິນໂຄເຫັນ ສາວປັດເປັນໂຄເຫັນສູ່ກິນ.
ມາແລ້ວມາ ມາແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳດຽວ. ມາແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ຕົກເລື່ອງແມ່ນ້ອງເອີຍ.
ตอนนี้กาสปัดกากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้ากับพบกับสปัดใหม่